ออกพรรษาแล้วเราจะเสด็จลงมาที่เมืองสังกัสสานคร ในเมืองนั้นพวกนี้พวกพี่น้องประชาชนแล้วก็ลมกันไปกลางตรงกลางเต็นท์ทำ ขนมขนำอะไรหลังคงหลังคา รอรับเป็นพืชไป จุดลูกหูลูกตาเนี่ยคอยรับพระพุทธเจ้าจะเด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์วันนี่แหละวัน ตักบาตรเทโวนี่แหละ จากนั้นพระองค์ก็ขึ้นไปโปรดพระมารดาใช่ไหม พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์ก็ยังไม่ลืมพระมารดาของพระองค์ ไปโปรดพระบิดาแล้วไปโปรดครั้งที่หนึ่งได้สำเร็จเป็นพระโสดา ครั้งที่สองได้พระอนาคาครั้งที่สาม ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะนั้นพระเจ้าจุโธธนะ ที่ท่าน สวรรคตเนี่ยท่านไม่ใช่สวรรคตนะท่านปรินิพพานนะ พระเจ้าจุโธธนะปรินิพพานถึงจะเป็นโยมก็เถอะเป็นพ่อพระบิดาพระพุทธเจ้าแต่ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน ในเมื่อพระบิดา ได้สำเร็จแล้วท่านก็ไปโปรดพระมารดา ที่บนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นมาของพุทธะจากนั้นพระองค์ ไปโปรดทำไมพระองค์บอกว่า ขณะที่ไปโปรดพระมารดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปเทศเรื่องอภิธรรมนะพูดเรื่องอภิธรรม กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมา พูดเรื่องจิตทั้งนั้นไม่ได้พูดเรื่องกายเพราะเทวดา เป็นกายทิพย์ใช่ไหมกายละเอียดกายละอ่อน มองไม่เห็นมีแต่เรื่องความคิดความนึกความคิด จิตที่เป็นกุศลจิตที่เป็นอกุศลจิตที่เป็นกลางกลางจิตที่ไม่เป็นบาปจิตที่ไม่เป็นบุญ คือความคิดที่ไม่เป็นบาปเป็นบุญ นี่แหละพระพุทธเจ้าแสดงธรรมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีแต่พูดเรื่อง อภิธรรม ที่เอามาสอนอภิธรรมนะคือคืนเนี่ยนะที่พระพุทธเจ้าไปโปรดพระมารดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ในขณะที่เทศนาว่าการนะ พระองค์ก็เทศ พอพระองค์ได้เวลาฉันอาหารใช่ไหม พระองค์ก็ไม่ได้บินมันไม่ได้มาลงเมืองมนุษย์นะ พระองค์ไปทวีปอื่นไปทวีปอื่นพระองค์บอกว่า ในจักรวาลเนี่ย มีทวีปใหญ่อยู่4ทวีป สม ของเราเนี่ยคือว่าสมพูทวีป อุดรคุรุทวีป อะไรมีทวีปหลวงพ่อก็จำไม่ชัดนะ แต่ว่าคนละแต่ละทวีปมันต่างกัน ผมบอกมาต่อที่ทวีปใหญ่ต่างกัน คือโลกมนุษย์เนี่ยคือ หน้าเหมือนกับหน้าลิงหน้าวอกหน้าลิง คือเหมือนมนุษย์ แต่ทวีปหนึ่ง ใบเหมือนผานไถใบเอียงเอียงหน้าทวีปหนึ่ง แต่ทวีปหนึ่ง ใบเหมือนใบโพ หน้าเหมือนกับใบโพ ใบโพสีใบหน้าแหลมๆแต่ทวีปหนึ่ง หน้าแบน <laughs> หน้ากลมหน้าแบน อันนั้นคือทวีปหนึ่งเนี่ยพระองค์ไปบิณฑบาตอยู่ในทวีปเหล่านั้นมาฉัน แต่ก็เนรมิตให้เป็นพุทธนิมิต คือพระพุทธรูปเทศอยู่ตลอด แต่ว่าเทวดาไม่รู้หรอกว่าพระพุทธเจ้าไปที่ไหน แต่เสียงพูดออกมาตลอดเหมือนกับเรา หลวงพ่อ เปิดเทปให้พวกลูกหลานฟังนะหลวงพ่อลอยแหลหนีไปทางอื่นเทปหลวงพ่อเทศอยู่ ในเครื่องเสียงเมื่อคืนนี่ใช่ไหม นั่นแหละยักษ์นั้นแหละ อันนี้หลวงพ่อไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองเหมือนพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าท่านทำอย่างนั้นแหละ เทศพระมารดา โปรดเทวดา แต่ส่วนพระองค์ไปหาไปฉันจังหันที่อื่นพอเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาก็เข้า ในร่างอีกแสดงธรรมอีก เพราะว่าเทวดาเนี่ย100 ปีในเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่งเทวดาชั้นจาตูม แล้วก็100 ปีในเมืองมนุษย์ชั้นจาตูม100 ปีในเมืองมนุษย์เท่ากับท่านชั้นยามานมันไล่ไปได้สิ ไปถึงชั้นดาวดึงส์เนี่ยคล้ายๆกับว่า พระพุทธองค์ไปขึ้นไปเทศเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งนาที3 เดือนของเราแล้วงั้น ยังไม่ถึงครึ่งนาทีเป็น3 เดือนแต่พวกเราเนี่ยโหนั่งแล้วนั่งอีกเนี่ย3 เดือน แต่ว่าเทวดาเนี่ย วันเดือนเปินเดือนปีเขายาวใช่ไหม เสร็จแล้วโทษจบเทศจบได้3 เดือนพระองค์ก็ได้ เสด็จกลับลงมาอย่างที่ว่าเนี่ยมีเทวดาอินพรหม แห่แหนลงมาจากชั้นดาวดึงส์ ลงเมืองที่